สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ
รู้แล้วบอกต่อ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ในประเทศไทยค่ะ ตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการวิทยุโทรคมนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ปัจจุบันเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทุกครอบครัวทุกบ้านต้องได้รับข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ต ทางโทรทัศน์ วิทยุ และรู้ไหมครับว่าการที่จะสร้างโทรทัศน์วิทยุได้ช่องหนึ่งเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน
เอ๊ะ มันต้องยากเย็นแสนเข็ญมากแน่เลย แต่ว่าอยากรู้จังเลยว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะมาประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ในประเทศไทยเนี่ยได้หรือเปล่า
ผมว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไทยก็ต้องเป็นของไทยสิครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เราลองไปถามคนที่มีความรู้สักหนึ่งร้อยคนดูดีไหมครับ
เอ๊ะ หนึ่งร้อยคนเลยเหรอคะ ดิฉันว่าสักสิบคนก็พอมั้งคะ
อ๋อโอเคครับ งั้นตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ ที่ได้รับภารกิจมาจากสองสาวในห้องส่งนะคะ ให้มาถามวัยรุ่นส่วนใหญ่นะคะ ว่ามีจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะมาถามกันในวันนี้หรือเปล่ากับหัวข้อ
การประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ในประเทศไทยนั้นชาวต่างชาติสามารถทำได้หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะแล้ววัยรุ่นคนแรกของเราอยู่ทางด้านนู้นแล้วตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อทะเลค่ะ
โหชื่อแปลกมากอะ
บ้านอยู่พัทยาค่ะชื่อแปลก
อ๋อค่ะ
อยู่ริมทะเลเลยหรือเปล่าคะ
แม่ทำงานอยู่ชายหาดเลยค่ะ
อ๋อก็เลยชื่อทะเลใช่ไหมคะ
อ๋อโปรโปรโมท ร้านแม่ได้นะคะ
หาดจอมเทียนซอยแปดนะคะ คุณวิค่ะ ไปนะคะ
โอเคค่ะค่ะวันนี้เราจะมีคำถามมาถามคุณค่ะว่าการประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์นั้นในในประเทศไทยนะคะชาวต่างชาติเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
น่าจะได้แต่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ น่าจะแบบว่าสักสี่สิบแล้วเป็นคนไทยหกสิบน่าจะเป็นการหุ้นกันมากกว่า เพราะว่าคงไม่น่าให้ชาวต่างชาติแบบถือครบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะดูเหมือนเป็นการแบบเอาประโยชน์จากประเทศไทยมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคิดว่าทำได้ไหม
คิดว่าทำไม่ได้อะค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าทำไม่ได้คะ
เพราะว่า คิดว่าสไตล์ของไทยกับของต่างชาติเนี่ยคงแบบจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างเพลงเนี้ยบางทีเราก็ยังฟังไม่เหมือนกัน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อโก้ครับผม ไม่ได้เลยครับผมจริงๆผมจริงจังกับเรื่องนี้พวกนี้มากเลยแบบมันไม่ใช่อ่ะครับคือเหมือนเหมือนแบบของเขาเหมือนมันมาล่วงลับของเราเกินไปแล้วอะครับ
จริงจังมากไหมคะ
มากมากเลยครับ
เคยทำใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ครับผมว่าได้ฝรั่งก็เป็นคนเหมือนกันครับเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
เอ้าอย่างนี้ถ้าคิดว่าได้แล้วคนที่แบบปัญญาอ่อนนี้ได้ไหมคะ
อันนั้นเขาก็คงทำไม่ได้อยู่แล้วครับเขาปัญญาอ่อน
น่าจะได้นะ
ได้เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงคิดว่าได้คะเคยทำหรือว่าอะไรคะ
ก็คนเหมือนกันนะน่าจะทำได้
นี้ทำได้ทุกคนเลยเหรอแบบเด็กเกิดมาปุ๊บทำได้เลยหรือเปล่าคะ
เอ้ามันก็ต้องมีการเรียนรู้กันบ้างแหม
มีการเรียนรู้ค่ะ
ถ้าไม่เรียนรู้เราจะทำได้ปะ
โอเคค่ะ
ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆแต่ว่า
พอแล้วค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
ได้ค่ะเพราะคนไทยยังไปเปิดกิจการที่ต่างประเทศชาวต่างชาติก็น่าจะมาเปิดกิจการที่ประเทศไทยได้มันก็เป็นเหมือนการพึ่งพาอาศัยกัน
ค่ะแต่คิดว่าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นของคนไทยอะน่าจะเป็นคนไทยทำอย่างเดียวมากกว่าชาวต่างชาติไม่น่าจะเข้ามาทำในประเทศไทยได้อะค่ะมันน่าจะเป็นเหมือนแบบสงวนลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้น
ทำได้สิ
ได้สิครับ
ทำไมถึงคิดว่าทำได้อะคะ
เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกัน
มันก็เหมือนเหมือนกันทุกชาตินะ
แต่
หรือว่าการนำเสนอของต่างชาติเขาแบบน่าสนใจกว่าด้วยถ้าแบบมามาทำในไทยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบทำให้ไทยแบบมีการเปลี่ยนแปลงเออมากขึ้นนะคะ
การตลาดดีกว่า
เรื่องภาษาด้วยนะ โอเคค่ะสรุปตอบว่าทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็มันเป็นชาวต่างชาติสามารถมาทำกิจการในไทยได้ก็พวกฟรีทีวีอะไรพวกเนี้ยครับเขาสามารถมาเทคโอเวอร์แล้วก็ควบควบคุมได้ แล้วก็อีกประมาณ สองสาม ปีก็จะมีอาเซียนเข้ามาแล้ว ชาวต่างชาติก็จะมีอิทธิพลมากขึ้นเขาก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้น เป็นสิทธิของเขาครับ
เนี่ยไม่มีเว้นอาเซียนให้กูตอบ แม่งตอบหมดเลย
โอเคหมดแล้วครับ
เป็นไงล่ะครับคุณสมจิตเชื่อผมหรือยังเชื่อเถอะ
ยังไม่เชื่อหรอกค่ะเพราะว่าที่เขาบอกมาเนี่ยมันข้อมูลยังไม่ชัดเจนไม่แน่ชัดพอเลยอะค่ะ
ผมว่าแล้วคุณต้องยังไม่เชื่อวันนี้ผมเลยเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะมาขอเชิญคุณก้อยครับมาในรายการของเราคุณก้อย
จากที่ได้ฟังคำถามของคุณมานะคะว่าชาวต่างชาตินั้นสามารถประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ในประเทศไทยได้หรือเปล่าต้องขอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการวิทยุโทรทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นและไม่อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตมาแล้วยังไม่ครบสามปีนะคะรวมถึงใบอนุญาตการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจะโอนให้ใครไม่ได้ค่ะ
เป็นไงล่ะครับคุณคราวนี้ชัดเจนพอหรือยังครับเป๊ะไหม
ต้องอย่างนี้สิคะ งั้นท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่กำลังสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยสามารถโทรเข้ามาสอบถามในรายการรู้แล้วบอกต่อของพวกเราได้ตามเบอร์ที่โชว์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
รู้แล้วบอกต่อ มาพบกับสายแรกได้เลยครับ สวัสดีครับคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ตค่ะ
อะไรนะครับ
โอ๊ตค่ะ
โอ๊ตเข้าโอ๊ตหรือเปล่าครับ
อันนั้นแหละค่ะ
อ๋อครับผมโทรมาจากไหนครับ
จากนครถมค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ทราบว่าการประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ในไทยสามารถมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติได้ไหมคะ
ขอย้ำเลยนะคะว่าไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นค่ะ แม้แต่จะมาเป็นหุ้นส่วนก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับรู้เรื่องแล้วนะครับคุณโอ๊ต
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอเชิญสายอ่าสายที่สองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ค่ะ
อ๋อชื่อชื่ออะไรนะคะ
เบียร์ค่ะ
เดียอ๋อมาจากที่ไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพใกล้ๆเรานี่เองเนาะอ่าขอเชิญคำถามเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าพรบการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกาศใช้วันที่เท่าไหร่คะ
ประกาศใช้วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เราก็หมดข้อข้องใจข้อสงสัยข้อคอรหาแล้วนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับอ่า แขกที่โทรเข้ามาในรายการของเราเพื่อให้เราได้คลายข้อสงสัยต่างๆนานาเนี่ยสำหรับคุณเดียแล้วก็คุณโอ๊ตด้วยนะคะ
นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เราก็ขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาในรายการเป็นแขกรับเชิญของเราค่ะกับ
คุณก้อยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับเนาะ
ใช่ค่ะเสียดายจังเลยวันนี้เวลาหมดเร็วจัง งั้นมาพบกับเราได้ในครั้งต่อไปกับรายการรู้แล้วบอกต่อในครั้งหน้าค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ
รู้แล้วบอกต่อนะครับ ขอบคุณครับ